คาถาชินบัญชร สำหรับผู้ฝึกใหม่ 4.12 วงเล็บ 1 ฉบับรวมชุดที่ 1 ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล จำนวน 74 รูป ลำดับที่ 1 ถึง 15 ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร นอกจากที่ได้กล่าวมานี้ ยังมีผู้พร้อมด้วยกำลังนานาชนิด ผู้มีศีลอันมั่นคง มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. ภาษิตของภิกษุณี เป็นถ้อยคำหรือข้อความที่บอกเล่าการบรรลุธรรมของภิกษุณีในสมัยพุทธกาล หรือเหตุผลการออกบวชกับผู้สนทนาธรรม เมื่อบวชแล้วปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จนได้บรรลุธรรมขั้นต่างๆ ปฐมเทศนา ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ณ ป่าอิสิปตนฤหทัยวัน เมืองสารนาถ มีธรรมเมขสถูปเป็นพุทธสถานขนาดใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าได้โปรดแสดงธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ พระอัสสชิ ที่ป่าแห่งนี้ ทรงแสดงพระธรรม เรียกว่า อริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐ ของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส ได้แก่ 1. ทุกข์ ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ บุคคลต้องกำหนดรู้ให้เท่าทันความเป็นจริงว่ามันคืออะไร ต้องยอมรับรู้กล้าสู้หน้าปัญหา กล้าเผชิญความจริง ต้องเข้าใจในสภาวะโลกว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ไม่ยึดติด 2. สมุทัย ได้แก่เหตุเกิดแห่งทุกข์หรือสาเหตุของปัญหา ตัวการสำคัญของทุกข์คือตัณหา หรือเส้นเชือกแห่งความอยาก ซึ่งสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นๆ 3. นิโรธ ได้แก่ความดับทุกข์ เริ่มด้วยชีวิตที่อิสระ อยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญา 4. มรรคได้แก่กระบวนการวิธีการแก้ปัญหา อันได้แก่มรรคมีองค์ 8 ประการดังนี้ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือรู้เข้าใจถูกต้อง เห็นตามที่เป็นจริง 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ หรือคิดสุจริตตั้งใจทำสิ่งที่ดีงาม 3. สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ กล่าวคำสุจริต 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำ คือการกระทำที่สุจริต 5. สัมมาอาชีวะ เป็นอาชีพชอบ คือประกอบอาชีพที่สุจริต 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ คือเพียรละชั่วบำเพ็ญดี 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ คือการกำหนดจิตสำนึกเสมอไม่เผลอพลาด 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ คุมจิตให้แน่วแน่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน 41 พระสุนทรีนันทาเถรี 42 พระนันทุตราเถรี 43 พระมิตตากาลิเถรี 44 พระสกุลลาเถรี 45 พระโสนาเถรี 46 พระภัทรากุณฑรเกศาเถรี 47 พระปตาจาราเถรี 48 พระติงสมัตตาเถรี 49 พระจันทาเถรี 50 พระปัญจสตามัตตาเถรี 51 พระวาสิฏฐีเถรี 52 พระเขมาเถรี 53 พระสุชาตาเถรี 54 พระอโนปมาเถรี 55 พระมหาปัชชาบดีโคตมีเถรี 56 พระคุตตาเถรี 57 พระวิชยาเถรี 58 พระอุตตราเถรี 59 พระจาราเถรี 60 พระอุปาจาราเถรี 61 พระศรีสูปาจาราเถรี 62 พระวัตตมาตุเถรี 63 พระกีสาโคตรมีเถรี 64 พระอุบลวรรณาเถรี 65 พระสิงหารมาตาเถรี 66 พระอัมพปาลีเถรี 67 พระโลหินีเถรี 68 พระจาปาเถรี 69 พระสุนทรีเถรี 70 พระสุภากัมมารทีตุเถรี 71 พระสุภาชีวกัมพวนิกาเถรี 72 พระอิสีทาสีเถรี 73 พระสุเมธาเถรี 74 พระยโสธราเถรี รายชื่อของพระภิกษุณีเถรีจำนวน 74 รูป 1. พระอัญญตราเถรี 2. พระมุตตราเถรี 3. พระปุณณาเถรี 4. พระติสสาเถรี 5. พระอัญญตราติสสาเถรี 6. พระธีราเถรี 7. พระวีราเถรี 8. พระมิตราเถรี 9. พระ พระตาเถรี 10 พระอุปสมาเถรี 11 พระมุตตาเถรี 12 พระธัมมทินนาเถรี 13 พระวิสาขาเถรี 14 พระสุมนาเถรี 15 พระอุตตราเถรี 16 พระวุตตปพชิตสุมนาเถรี 17 พระธัมมาเถรี 18 พระสังฆาเถรี 19 พระอภินรูปนันทาเถรี 20 พระเชตาเถรี 21 พระสุมังคลมาตุเถรี 22 พระอันทกาสีเถรี 23 พระจิตตาเถรี 24 พระเมติกาเถรี 25 พระมิตราเถรี 26 พระอภยมาตุเถรี 27 พระอภยาเถรี 28 พระสามาเถรี 29 พระอปราสามาเถรี 30 พระอุตตมาเถรี 31 พระอปาราอุตตมาเถรี 32 พระทันติกาเถรี 33 พระอุพิรีเถรี 34 พระสุกาเถรี 35 พระเสราเถรี 36 พระโสมาเถรี 37 พระภัททกาปิราณีเถรี 38 พระอัญญตราเถรี 39 พระวิลาเถรี 40 พระสีหาเถรี พระภิกษุณีที่เป็นเอตทัคคะจำนวน 13 รูป 4.12.2 ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล ลำดับที่ 74 ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร ยโสธราเถรี หรือภัทรากัญจนา หรือพิมพา หรือยโสธราพิมพา เป็นเอตทัคคะผู้ทรงอภิญญาใหญ่ คือปัญญาความรู้ที่สูงเหนือกว่าปกติ เป็นความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นจากการอบรมจิตเจริญปัญญาและบำเพ็ญกรรมฐาน ได้กล่าวภาษิตว่า ได้กล่าวภาษิตว่า หม่อมฉันมีอายุได้ 78 ปี ล่วงเข้าปัจฉิมวัยแล้ว มีกายค่อมลงโดยลำดับ ขอกราบทูลพระมหามุนี วัยแก่ง่อม ชีวิตของหม่อมฉันมีอยู่นิดหน่อย หม่อมฉันจะละพระองค์ไป ที่พึ่งของหม่อมฉันก็ทำไว้แล้ว ในการปัจฉิมวัยนี้ ความตายเข้ามาปิดล้อมไว้แล้ว ข้าแต่พระมหาวีระ หม่อมฉันจะนิพพานในคืนวันนี้ ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันจะไม่มีชาติ ชรา พยาธิ และมรณะ หม่อมฉันจะเข้าถึงนิพพานที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นบุรีที่ไม่มีความแก่ ความตาย และไม่มีภัย เมื่อหม่อมฉันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้แล้ว หากมีความผิดพลาดในพระองค์ หม่อมฉันกราบทูลว่า ขอพระองค์โปรดยกโทษให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิด พระจอมมุนีทรงสดับคำของพระยโสธราภิกษุณีแล้ว จึงตรัสดังนี้ว่า เมื่อเธอบอกว่าจะลานิพพาน ตถาคตจะไปว่าอะไรเธอให้มากเล่า เธอผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเราจงแสดงฤทธิ์ตัดความสงสัยของบริษัททั้งปวงในศาสนาเถิด พระยโสธราภิกษุณีนั้นได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงไหว้และกราบทูลคำนี้ว่า ข้าแต่พระมหาวีระ หม่อมฉันชื่อยโสธรา เมื่อสมัยยังคงครองฆราวาสวิสัย 4.12.2 ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล ลำดับที่1 ถึง 3 1. พระอัญญตราเถรี ผู้ชี้ผลแห่งการฟังธรรม กล่าวสุภาษิตว่า บวชมาตลอด 25 พรรษา ยังไม่สามารถละกามราคะ ได้แก่ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ได้เลย จึงไปหาภิกษุณีผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้ แสดงธรรมคือ ขันธ์ อายตนะ และธาตุ ปฏิบัติธรรมสมาบัติอีกครั้ง จิตสงบระลึกชาติได้ ชำระทิพจักษุ ชำระเตโชปริยญาณ และโสตนธาตุให้หมดจดแล้ว แม้ฤทธิ์ก็ถึงแจ้งสิ้นสุดอาสวะ ได้อภิญญาหก ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ 2. พระมุตตราเถรี เป็นศิษย์ของสำนักพระนางมหาประชาบดีเถรี นั่งสมาธิเจริญวิปัสสนา วันหนึ่งกลับจากบิณฑบาตปฏิบัติวัตรกิจจัดสถานที่ฉันแก่พระภิกษุณีแล้วนั่งในที่ลับนั่งกรรมฐานอยู่ พระพุทธเจ้าประทับที่คันธกุฏิส่งเสียงพระเสียงมายังประทับที่ตรงหน้าของพระมุนีเถรีและตรัสพระคาถาว่า ดูก่อนนางมุตตา เธอจงเปลื้องจิตจากกิเลสเครื่องประกอบทั้งหลายเถิด ดุจพระจันทร์ถูกราหูจับและพ้นจากเครื่องเศร้าหมอง ฉะนั้นเธอมีจิตหลุดพ้น จงเป็นผู้ไม่มีหนี้ จงบริโภคก้อนข้าวเถอะ และตั้งอยู่ในโอวาทนั้น ทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ 3. พระปุณณาเถรี เกิดเป็นทาสในเรือนเบี้ยของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนา บรรลุเป็นพระโสดาบัน ทั้งๆที่อยู่ในเพศฆราวาส วันหนึ่งในฤดูหนาว นางปุณณาทาสีไปที่ท่าน้ำเพื่อเอาหม้อตักน้ำกลับไปยังเรือนพบพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งถือลัทธิความเชื่อว่าสัตว์บริสุทธิ์ได้ด้วยการอาบน้ำ แม้อากาศจะหนาวเหน็บพราหมณ์นั้นก็ลงไปแม่น้ำแต่เช้ามืด ดำน้ำมิดทั้งศีรษะ ร่ายมนต์แล้วขึ้นจากน้ำ ผ้าเปียกผมเปียก สั่นเทิ้มฟันกระทบกันรัวอยู่ นางเห็นแล้วก็เกิดความกรุณาอยากช่วยพราหมณ์นั้นให้พ้นจากความเห็นผิด จึงกล่าวกับพราหมณ์ว่า เราเป็นหญิงตักน้ำ เพราะกลัวเจ้านายลงโทษ กลัวถูกเจ้านายดุด่า จึงต้องตักน้ำและลงแม่น้ำแม้หนาวเหน็บ ท่านพราหมณ์ท่านกลัวอะไร จึงลงอาบน้ำทนสู้ความเย็นอันร้ายกาจนี้ พราหมณ์ได้กล่าวตอบว่า นางปุณณาผู้เจริญ เรากำลังทำกุศลกรรมเพื่อกำจัดบาปอกุศล ใครก็ตามถ้าทำบาปกรรมไว้ ก็ย่อมละพ้นจากบาปกรรมนั้นด้วยการลงอาบน้ำ นางปุณณาทาสีกล่าวว่า ใครหนอช่างไม่รู้มาบอกท่านพราหมณ์อย่างนี้ว่าจะหลุดพ้นจากบาปกรรมด้วยการลงอาบน้ำ พวกสัตว์อื่นๆที่อยู่ในน้ำทั้งหมดก็คงพากันไปสวรรค์เป็นแน่ คนฆ่าแพะฆ่าหมูฆ่าปลา พราหมณ์ล่าเนื้อ พวกโจรพวกเพชฌฆาตและผู้ทำบาปกรรมอื่นๆก็จะหลุดพ้นจากบาปกรรมได้ เพราะลงอาบน้ำนั้นเหรอ หากว่าแม่น้ำนี้สามารถชำระล้างบาปที่ท่านทำมาตั้งแต่ก่อนได้ ทำให้ท่านหมดบาปได้จริง แม่น้ำนี้คงจะชำระล้างเอาบุญของท่านไปด้วย มาลงอาบน้ำแม้หน้าหนาวนี้ เพราะกลัวผลของบาปท่านก็อย่าได้ทำบาปอันจะส่งผลเป็นทุกข์นั้นเลย ขอให้ความหนาวเย็นนั้นอย่าทำลายผิวของท่านเลยนะ พราหมณ์ได้ฟังคำแล้วใคร่ครวญเห็นจริงตามที่นางปุณณากล่าว นางปุณณาผู้เจริญ นางทำให้เราผู้มีความเห็นผิดให้มีความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เราขอมอบผ้าสาฎกผืนนี้เพื่อตอบแทนนาง นางปุณณาทาสีกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ ผ้าสาฎกผืนนี้จงเป็นของท่านตามเดิมเถอะ เราไม่ต้องการผ้าสาฎกหรอก ถ้าท่านกลัวทุกข์ท่านก็อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งหลาย ทั้งในที่ลับที่แจ้ง ถ้าท่านทำบาปอกุศลกรรม ท่านจะเหาะหนีไปที่ใดก็ไม่พ้นจากทุกข์ได้เลย ถ้าทุกข์ไม่น่ารักสำหรับท่าน ท่านก็จงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสรณะจงตั้งมั่นในศีลข้อนั้นแหละจะเป็นความไม่มีทุกข์ของท่าน และพราหมณ์นั้นก็ได้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้วต่อมาได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดศรัทธาจึงขอบวชไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านอาณาถบิณฑิกะเศรษฐีทราบเรื่องนี้นางปุณณาทาสีจึง เปลี่ยนความเห็นผิดของพราหมณ์มาเป็นความเห็นที่ถูกต้องได้ ก็เกิดความนับถือจึงประกาศให้นางเป็นไท อนุญาตให้บวชไม่นาน พระปุณณาเถรีก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ภาษิตของพระภิกษุณีผู้เคยเป็นพระสนมของพระเจ้าชายสิทธัตถะจำนวน 6 ท่าน และออกบวชพร้อมกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ได้แก่ พระติสสาเถรี พระธีราเถรี พระวีราเถรี พระมิตราเถรี พระภัทราเถรี พระอุปสมาเถรี วันหนึ่ง ขณะที่พวกนางปฏิบัติกรรมฐานอยู่นั้น พระพุทธเจ้าทรงแผ่พระรัศมีมาให้โอวาทแก่พวกนางว่า ดูก่อนติสสา เธอจงประกอบด้วยธรรมทั้งหลาย คือเจริญสมถะและวิปัสสนา ขณะอย่าได้ร่วงเลยเธอไปเสีย เพราะผู้ที่มีขณะร่วงเลยแล้ว จะต้องเศร้าหมองแออัดกันอยู่ในนรก ดูก่อนธีรา เธอจงสัมผัสนิโรธอันเป็นความสงบ ระงับสัญญาณอันเป็นสุข จงทำพระนิพพานอันเกษมจากโยคะที่ยอดเยี่ยมให้สำเร็จเถิด ดูก่อนวีรา ภิกษุณีผู้มีอินทรีย์อบรมด้วยวีรธรรมทั้งหลาย ชนะมารด้วยเสนามาร แล้วดำรงไว้ซึ่งกายที่มีในภพสุดท้าย ดูก่อนมิตรา เธอบวชแล้วด้วยศรัทธา จงยินดีในกัลยาณมิตร จงเจริญกุศลธรรม อริยมรรคเพื่อบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ หรือนิพพาน ดูก่อนภัทรา เธอบวชแล้วด้วยศรัทธา จงยินดีในธรรมที่ดีงาม จงเจริญกุศลธรรม เพื่อบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ดูก่อนอุปสมา เธอจงข้ามโอฆะอันเป็นบ่วงมารที่ข้ามได้ยากแสนยาก เธอจงชนะมารพร้อมด้วยพาหนะดำรงไว้ซึ่งกายที่มีในภพสุดท้ายเถิด จง จบพระพุทธดำรัสทุกท่านได้บรรลุพระอรหันต์ พระอัญญตราติสสาเถรีได้รับพระพุทธโอวาทแล้วได้กล่าวภาษิตนี้ว่า ติสสา เธอจงประกอบธรรมทั้งหลายเถิด ขณะอย่าได้ล่วงเลยเธอไปเพราะผู้ที่มีขณะล่วงเลยไปแล้วจะต้องเศร้าโศกแออัดกันอยู่ในนรก พระภิกษุณีได้รับพระพุทธโอวาทแล้วได้กล่าวภาษิตกับตนเองว่า ลำดับที่ 11 มุตตราเถรี เราเป็นผู้พ้นด้วยดี พ้นโดยชอบด้วยความพ้นจากความค่อมสามอย่าง คือ 1. ค่อมเพราะคก 2. ค่อมเพราะสาก 3. ค่อมเพราะสามี เป็นผู้พ้นจากความเกิดและความตาย ถอนตัณหาที่นำไปสู่ภพได้แล้ว คือการพ้นจากภาระครอบครัวทั้งหลายนั่นเอง 12. พระธรรมทินาเถรี ได้กล่าวกับตนเองว่า ผู้ที่เกิดฉันทะมีอัตภาพสุดท้ายก็เพิ่งสัมผัสนิพพานด้วยใจ มีจิตไม่ปฏิพัทธ์ในกามทั้งหลาย บัณฑิตเรียกว่าผู้มีกระแสเบื้องบนหนึ่ง 13. พระวิสาขาเถรี ได้กล่าวภาษิตว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บุคคลทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง จงรีบล้างเท้าทั้งสอง แล้วมานั่งณที่อันสมควรเถิด 14. พระสุมนาเถรี ได้กล่าวกับตนเองว่า เธอพิจารณาเห็นธาตุทั้งหลายว่าเป็นทุกข์แล้ว อย่ามาเกิดอีก คลายความพอใจในภพแล้ว จงเป็นผู้สงบระงับท่องเที่ยวไป 15. พระอุตตราเถรีได้กล่าวกับตนเองว่า เราเป็นผู้สำรวมกาย วาจา และใจ ถอนตัณหาพร้อมทั้งมูลรากได้แล้ว เป็นผู้เย็นดับสนิทแล้ว สวัสดีค่ะ